ต้องมารอดูกันต่อนะคะกับการเพิกถอนจดทะเบียนที่ดินอัลไพน์หลังจากที่รองปลัดกระทรวงมหาดไทยได้ลงนามแล้วผู้ได้รับผลกระทบจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรนะคะและคุณทักษิณชินวัตรก็ออกมาพูดเรื่องนี้เหมือนกันค่ะหลังจากที่คนในครอบครัวก็มีที่ดินอัลไพน์แต่ว่าวันนี้นะคะกลับมีเรื่องที่น่าตื่นเต้นและก็ลุ้นกันในช่วงลงพื้นที่ช่วยหาเสียงไปดูกันค่ะ
นายกอิงได้ประสานกับทางเขมร นายกอิง ใจเย็นๆวันนี้นะพี่น้อง คนไทยเราต้องให้อภัยกัน
ก็เป็นขวดน้ำจากมือสาวใหญ่อดีตเสื้อแดงชาววาปีปทุมที่ปาถุงใส่ขวดน้ำและผลไม้ขึ้นมาบนเวทีในขณะที่นายทักษิณชินวัตรขึ้นเวทีสาเหตุมาจากไม่พอใจว่าทำให้ครอบครัวตัวเองแตกแยกเพราะตัวเองเป็นคนเสื้อแดงค้าขายไม่ได้ทางตำรวจได้พาขึ้นรถตำรวจไปส่งบ้านซึ่งนายทักษิณก็ยังคงปราศัยต่อและบอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเคยโดนลอบสังหารมาแล้วสี่ครั้ง และยังพูดถึงการโกงบนเวทีด้วยว่าไม่เคยโกงและประกาศเลยนะคะว่ามีทรัพย์สินกว่า หกหมื่น ล้านบาททำธุรกิจสร้างเนื้อสร้างตัวมาโดนยึดไป สี่หมื่นหกพัน ล้านบาทยังไม่ร้องสักคำวันนี้ไม่เดือดร้อนแม้มีเงินเดือนเจ็ดร้อยบาทกับลำไพ่ซึ่งเป็นเงินหรือผลประโยชน์ที่หาได้เป็นพิเศษนอกเหนือจากรายได้ประจำวันละสามร้อยบาทแต่ก็มีความสุขที่ทำให้บ้านเมืองและประชาชนพ้นทุกข์พร้อมพูดถึงกรณีที่ดินอัลไพน์หลังจากปรากฏว่ารองปลัดกระทรวงมหาดไทยได้ลงนามเพิกถอนการจดทะเบียนและนิติกรรมต่างๆในที่ดินอัลไพน์ตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมาและเตรียมส่งเรื่องไปให้กรมที่ดินดำเนินการต่อพร้อมกับประเมินค่าเสียหายที่จะเกิดขึ้นจำนวน เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านบาทที่นายทักษิณยืนยันซื้อที่ดินมาอย่างสุจริตไม่ได้ซื้อเป็นคนแรกและผู้ที่ได้รับผลกระทบก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องแต่จะเป็นเรื่องอัดยายซื้อขนมยายหรือไม่คงไม่ใช่ต้องดูว่าใครทำให้เกิดเรื่องนี้
อัดยายไม่ซื้อขนมยายเพราะว่าอัดรัฐบาลก็คืออัดรัฐบาลอัดเอกชนก็เอกชน ทีนี้ คือไอ้เรื่อง มันต้องอยู่ที่ว่ามันใครจะเป็นผู้รับโอน ถ้ากรมที่ดินเป็นผู้รับโอน ก็กรมที่ดินก็ต้องถูก ตั้งข้อหาแต่ต้นว่าการโอนที่ไม่ชอบมาแต่ต้นเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่ถ้ามันเป็นเรื่องของวัด ที่ได้รับคืนไป วัดก็ต้องคิดว่า วัดจะ รับทรัพย์สินไปขายต่อหรือรับวัด วัดจะเอามาให้เช่า เพื่อเป็นการชดเชยความเสียหายหรืออะไรพวกนี้แล้ววัดก็มีรายได้อันนี้แล้วแต่ไม่มีปัญหาแต่ละคนเราไม่รู้ว่าออปชั่นจะออกมายังไง
และลองไปฟังเสียงชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบหลังจากที่ทราบว่ามีการเพิกถอนสิทธิ์ในที่ดินกันค่ะ
เราไม่ขอร้องอะไรเลย นอกจากให้รัฐเข้ามาเยียวยาชดใช้นะคะ ในสิ่งที่พวกเราต้องเสียไป ทุกคนเขาหาเงินมาด้วยความลำบาก แต่ทำไมคุณใช้ความ มีอำนาจในการมาทำร้ายประชาชนแบบนี้
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ